สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้มีลูกค้าทางไกลนะครับ โทรมาสั่งเครื่อง โตคูต้านะครับ140นะครับผม พัด จากจังหวัด นครสวรรค์นะครับผมนี่ครับ โตคูต้า140พัดนะครับ กำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์14แรงนะครับ นี่ครับตาไฟครับ โตคูต้าครับผม มีมอกรับรองนะครับ นี่ครับ เติมน้ำมันเครื่องครับ ตาไฟครับ เครื่องยนต์14แรงนะครับ ด้านหลังครับ ครับผม ทำการเติมน้ำมันนะครับ นี่ครับ น้ำมันโซล่านะครับ หรือดีเซล นี่ครับ เดี๋ยวสักพักเรามาฟังเสียงกันครับ ครับเรามาฟังเสียงกันนะครับ โตคูต้า140ครับผม ติดแล้วครับ เบาครับเบาครับ
เร่งบอลบอลเร่งบอลบอลเห็นบ่ เร่งบอลเนี่ย
ดูตาไฟครับ ฟังเสียงเครื่องครับผม เสียงเครื่องนิ่มนะครับ เดินเบาไหม ครับเสียงนิ่มเลยครับ เครื่องยนต์14แรงนะครับ มีมอกรับรองนะครับผม ครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 081-1206955 ครับผม วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ